ครับ คลิปนี้จะเป็นการปรับสัญญาณนาฬิกาด้วยวงจรหารความถี่ครับ โดยตัวอย่างของโปรแกรมเราจะต้องก่อนอื่นเราต้อง กำหนดโจทย์ความถี่ แรกขึ้นมาก่อนครับ คือ ตามโจทย์ตรงนี้ครับ เราจะกำหนดความถี่ input ขึ้นมาเป็น 50 เมกะเฮิรตซ์ ส่วนความถี่ output ตรงนี้ ปกติเราจะได้ <coughs> ออกมาจาก การวัดด้วยออสซิลโลสโคปนะครับ แต่ ตรงนี้ผมจะ ใส่กำหนดขึ้นมาเอง เพราะว่า ไม่ได้ว่ามีเครื่องมือวัด ตัวนี้จะเป็นสูตรการคำนวณหา ค่าของ เวลานะครับ เวลาของความถี่ <coughs> ก็คือความถี่ in ก็ 50 ก็นำมาเข้าสูตรแล้วก็คำนวณก็จะได้ออกมาเป็น 0.02 ส่วน เวลาค่าความถี่ของเวลา output ถ้าเราวัดได้ 7.4 แล้วก็นำมาคำนวณใน สูตรตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น 0.1351 ส่วนในตัวของโปรแกรมแล้วก็กำหนด ตัวแปรขึ้นมา2ตัวเป็น input output ก็คือ ความถี่ f in f out แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันการทำงาน process ในส่วนของเขาตรงนี้ <coughs> ค่า 3375 ตรงนี้จะมาจาก สูตรตรงนี้เลยก็คือ ตอนที่เรา หาคำนวณหาค่าเวลาของตัวนี้ได้แล้วก็เอา t out หารด้วย t in ได้ 6750 ค่าเขาก็คือว่า เราจะนำค่า ความถี่มาหาร2นะครับ จะได้เท่ากับ ความหมายของการหาร2ก็คือ <coughs> ในค่าความถี่ของสัญญาณ ที่เป็น สัญญาณ 0101 นะครับ ก็คือ ในขอบขาขึ้นมาถึงขอบขาลงทั้งหมด จะมีค่าเท่ากับ 6,750 ค่าเขาก็คือจะเป็นหาร2ก็คือ 3375 ก็คือกึ่งกลางของ ความถี่นะครับ หมายความว่า <coughs> ถ้าความถี่มันเท่ากับ มันลงมาเท่ากับ 3375 จะให้มันเท่ากับ0ครับถ้ามันเท่ากับหรือน้อยกว่า ก็จะให้มันเท่ากับ0เพื่อนำมาหา ในสูตรของ ตรงนี้ครับคือการกำหนดว่า <coughs> ถ้าเขาคือความถี่มัน เท่ากับ ตรงนี้ปุ๊บ ใน หนึ่ง ลูกสัญญาณ ก็จะให้เขาเท่ากับ0ก็ ของโค้ดก็จะทำงานประมาณนี้ครับ ต่อไปจะเป็นการกำหนด ก่อนอื่นก็ทำการดึงขาเข้ามานะครับ input output f in f out แต่ผมดึงมาแล้วผมก็ ทำอีก ก่อนอื่นก็มากำหนด end time นะครับ end time 1.351 ตรงนี้จะ ไม่ใช่ค่าที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะแต่จะกำหนดตาม สูตรที่คำนวณได้ก็คือว่า จะ end time ตรงนี้จะเป็นค่าของ f out ก็จะมาจาก 0.1351 คูณ 10 ก็จะลงมาเป็น 1.351 ตรงนี้ครับ ส่วนอีกตัวนึง x size ตรงนี้จะ กำหนดตาม ค่าของ ค่าเวลาความถี่อินก็คือ 0.02 นี่เรา แก้ 2หน่วยก็ใช้ตามนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ กำหนดค่าความถี่ของสัญญาณ input ตรงนี้ก็จะเป็น 0.02 กดเซฟ ไอ้ส่วนตรงนี้จะเป็น ผลลัพธ์เก่าที่ผมคำนวณไว้ครับ อันนี้ผมกำหนดใหม่ผมก็จะสั่งงานใหม่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> ผลลัพธ์นะครับ ไอ้ที่เห็นแถบดำตรงนี้คือ มันเป็นความถี่ที่สูงมากๆเลยครับ อย่างที่ผม อธิบายไปในส่วนของโค้ดนะครับ ก็คือ ในส่วนของขาขึ้น ที่มันขึ้นมาเป็นหนึ่งได้ตรงนี้ก็คือมันจะต้องมากกว่า ครึ่งหนึ่งของ นี่ครับมันก็คือ มันจะขึ้นเป็นหนึ่งได้ มันต้อง มากกว่าครึ่งหนึ่งของ 6,750 ก็คือต้องมากกว่า 3375 ในขอบขาขึ้น ส่วนในขอบขาลงที่มันจะลงมา มันจะต้อง เท่ากับหรือว่าน้อยกว่า 3375 ตรงนี้ครับ ครึ่งหนึ่งของ ลูกคลื่นสัญญาณ เพราะว่าความถี่มันมีความถี่สูง สูงมากแล้วก็ช่วงของขอบ ขาขึ้นกับขาลงมัน จะสั้นลงครับ เราจะต้องกำหนดว่า เราจะต้องกำหนดเองว่า เท่าไหร่เท่าไหร่ ขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่แล้วถึงจะให้มันเป็นศูนย์เป็นหนึ่งก็จะมาจากสูตรคำนวณตรงนี้ ก็จบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ